นักเรียนมาดูนะครับ เรื่องเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยนะครับ เราก็จะทบทวนกันให้นักเรียนเล็กน้อยนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยนะครับ สมมติว่าครูมีเศษ1ส่วน3เราสมมติว่าเราคูณนะ เราคูณ5คูณ5ก็เป็น5ส่วน15เศษ5ส่วน15นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือ เศษส่วนที่เท่ากันนะแต่ถ้าเรามองกลับกันเนี่ย เราสามารถเอา5หารตัวบนได้1เอา5หารตัวล่างได้3ตรงนี้เราเรียกตัวนี้ว่าเศษส่วนอย่างต่ำนะครับก็คือมันหารต่อไม่ได้ สมมุติว่าครูมีเศษ16ส่วน24นะครับ นักเรียนสามารถเอาอะไรหารได้ครับสมมติครู2หารตรงนี้ได้เศษ8ส่วน12ปรากฏว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมยังนักเรียนยังเพราะอะไรครับเพราะยังมีเลขหารต่อได้แม่4หาร ได้แม่4หารนะครับเราอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้4หาร8ได้2 4หาร12ได้3เราก็จะได้เศษ2ส่วน3ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะไม่มีอะไรหารได้อีกนะครับยกเว้นเลข1อย่างเดียว หรือว่านักเรียนสมมติว่าครูมี12ส่วน36นะครับ สมมติว่าครูอะไรหาร2หารตรงนี้ได้6ตรงนี้ได้18นะครับเราก็เขียนเศษ6ส่วน18เราก็ถามตัวเองว่าตรงนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมยังครับยังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็อะไรหารได้อีกไม่6หารนะก็ได้6 1 6 6 3 18ก็เป็นเศษ1ส่วน3ตรงนี้นะครับก็คือเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ นักเรียนเห็นไหมว่าเราจะหารหลายขั้นตอนก็ได้หรือเราจะ เศษ5ส่วน15เราไม่5หารเลย5 1 5 5 3 15เราอาจจะหารครั้งเดียวก็ได้นะครับหรือเราอาจจะหารไปเรื่อยๆ นะครับจนมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ละคนอาจจะหารไม่เหมือนกันนะครับบางคนหารทีเดียวแม่8หาร8หาร16ได้2 8หาร24ได้3ทีเดียวเลยก็ได้เพราะ ไม่ได้ นะครับแล้วแต่คนว่าจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือเศษส่วนอย่างต่ำ ต่อมาเรื่องต่อมานี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็คือการคูณเศษส่วนกับจำนวนเต็มนะครับ สมมุติว่าครูมีเศษ1ส่วน2คูณ8นะครับ ตรงนี้เราสามารถนะครับ ใช้การตัดทอนได้นะนักเรียนเอาแม่2 2 1 2 2 4 8เพราะ1คูณ4ก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้4อย่างเงี้ย เศษ3ส่วน2คูณ6มานะครับหรือคูณ10ก็ได้จะได้เห็นชัดนะครับตัวเลขนักเรียน อันนี้นักเรียนเอาแม่2ตัดทอนนะ2 1 2 2 5 10เพราะได้3คูณ5ก็เป็นเท่าไหร่นักเรียน15อย่างเงี้ย นะครับหรือนักเรียนมีเศษ8ส่วน2คูณ7นะ นั่นเลยครับ2เนี่ยถ้าตัด7ไม่ได้เราจะตัดตัวบนนี้ก็ได้นะครับการคูณเนี่ยเราสามารถเลือกตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้น2 1 2 2 4 8อันนี้เราก็ตัดทอนเรียบร้อยแล้วเพราะ4คูณ7ก็ได้28นะครับ28ส่วน1ก็คือ28นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการคูณเศษส่วนกับจำนวนเต็มนะครับ